แล้วตอนที่ทานนาวางา แล้วจมพยันไปปลำปลาง แล้วตอนที่ทานนาวางา
ว่าได้ฤกษ์งามยามดีนั่งจะไหว้คุณพระพุทธ ผู้บริสุทธิ์โปรดสัตว์ในปนวัฏฏะสงสาร จนพระองค์ก้าวถึงและนี้ถึงนิพพานปนมองมาในวัฏฏะ แล้วลูกนางไหว้พระพุทธองค์ คือพุทธังธัมมังแล้วนี้ตั้งกังโคโนมกล่าวโนมทวะ แล้วลูกนางไหว้พระสงฆ์ ผู้บริสุทธิ์ดุจแก้วามทั้งสามพระองค์มาประทับตรงเมืองนะ ในยามค่ำคืนราตรี คุณบิดรมารดาอาจารย์สอนลูกก็พรยกใจ ในเกสี ตาลอดภูมิสถานท่านเจ้าตีนางธรณีแม่คงคา ช่วยก้าวมาเป็นพยาน ตั้งปู่จงคงนากานาคราชเจเลยคาดรับเจเลย แล้วป่าไปช่วยวา ตาโลดถวยเทพเทวดาบนวิมานสิบหกป้านชั้นกว่า ตาโลดสิบห้าชั้นดิน เชิญปอมาเป็นประธานในงานเจเลยสิ่งที่เคยบนบานไว้ ขอจงสลายสูญสิ้น อีกสักจิตสักจนบนแผ่นดินรับรู้ที่ในกาดกัน แล้วตามที่ได้สัญญา เจเลยปากเจเลยขอเจเลยโอกมากาศพระพุทธเจ้าอนุญาต แล้วขอให้คาดตั้งแต่บัดนี้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ให้พอทรงญาณมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ให้พอทรงญาณมาแล้วเทวดาตนับทราบ แล้วไงเจ้าภาพมีแต่ความเจริญ งอง่ายเจ้าภาพและมีแต่ความเจริญ ว่านั่งจะไหว้วีราบุรุษราช ประกาศชาติของประเทศโนนิราชเกตกัน ทุกพระองค์ทรงทำเป็นสำคัญปกป้องกันตัวทิน แล้วไปตั้งแผ่นดินไทย ทุกสมัยไทยเติดประเสริฐชาติริราชศัตรู แล้วกามีงานมาสู้ไว้ ตั้งแต่ยุครัตนโกสินทร์เรามาสิ้นทุกไปศรีวิไลทุกพระองค์ ในเชื้อของวงจักรี หนึ่งพระพุทธยอดกว่าจุลาโลกดับทุกโศกไทยพ้นทุกข์ แล้วมีแต่ความทุกข์ องค์ที่ตรองประเลิศลาคลองตานีที่จ้ามมีประนังกล่าว แล้วพอเป็นเจ้าปารา องค์ที่สี่ลูกนางจุลีประจอมกล่าวประชาจาโรเป็นทุกข์ แล้วเส้นสนุกนักนะ อวยพระจุลจอมเกล้าเจ้าโลกาองค์ที่งานำเวียงใจ แล้วนี้จนไทยเราเจริญ คือองค์พระปิยมหาราชไทยตั้งชาติดุจสวรรค์ ไทยเราตองจันละเจริญ องค์ที่กกมงกุฎเกล้าไทยเจริญโปรดเปลิดเพลินทุกสวัสดิ์ พอนาจะตาปน องค์ที่เจ็ดปรับปกกล่าวเจ้าประเทศเรียงประเดชรุ่งเรือง เพราะชื่อของพ่อกระเดืองจร องค์ที่แปดอนันตภูตรประชากรบูชา ในพระมหากรุณาธิคุณ ปัจจุบันภูมิพลอดุลยเดชของประเทศสร้างประโยชน์ ที่พอได้โปรดเกื้อหนุน ข้าวพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณประกอบบุญบารมี เพราะพอนั้นมีพระพีชา ก็ให้ทุกพระองค์พอนาจงเป็นทุกข์และทุกข์สนุกอายุวัน โอนี้จะนาซา นั่งจะไหว้สักชิดที่จะทิศในโลกา นั่งจะไหว้สักชิดที่จะทิศในโลกาโอ้ไงเจ้าควาทุกพระองค์ แล้วพอจงทรงพระเจริญ งอง่ายเจ้าควาทุกพระองค์ แล้วพอจงทรงพระเจริญ อันบ้านเมืองของเรานั้น มันประกอบไปด้วยทั้งคนดี และก็คนไม่ดี ไม่มีใครที่จะสามารถ ทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การที่ทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองนั้น ใช่หมายถึงการทำให้ทุกคนเป็นคนดี นอกจาก เราจะต้องหันมาช่วยกันส่งเสริมคนดี สนับสนุนคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง เพื่อที่มาควบคุมคนไม่ดีไม่มีอำนาจ และก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้วันนี้พี่น้องครับสารนิยายที่กระผมจะนำเสนอ มีชื่อเรื่องว่า แก้วระลึกชาติ กระผมจะนำสายตาท่านผู้ชมมาพบกับ นครเวียงตะการ ซึ่งมีกษัตริย์อินุมาศ และพระนางเจ้าสง่ามณี เป็นผู้บริหารบ้านเมืองแห่งนี้ แต่ขณะนี้พระนางเจ้าสง่ามณีพระองค์ไม่ได้ปรากฏ ต่อสายตาของท่านผู้ชมอยู่ในสถานที่นี้ ตรงหน้าพระที่นั่งขององค์ราชา ก็มีเพียงแต่ท่านอำมาตย์ผู้หนึ่ง ที่เข้ามามอบกราบ ด้วยความจงรักภักดี โดยพระองค์ได้มีพระกระแสรับสั่ง ให้มานั่งปรึกษาถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ปัญหามันก็มีอยู่ว่า เมื่อเจ็ดวันที่ผ่านพ้นมา พระนางเจ้าสง่ามณี พระมเหสุดพระมเหสีสุดที่รักของพระองค์ ได้หายสาบสูญออกจากห้องบรรทมอย่างไร้ร่องรอย การหายไปของพระองค์ในค่ำคืนนั้นมันแปลกมาก เพราะไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายจากคนหรือว่าสัตว์ มันเป็นการยากแก่การพิสูจน์และตรวจสอบ ว่าพระองค์นั้นหายไปไหน เจ้าหน้าที่ที่ก่อการช่วยค้นหาบัดนี้ก็เงียบหาย ไร้ร่องรอย การหายไปของพระนางเจ้าสง่ามณีในค่ำคืนนั้น ได้สร้างความจงกลตนเต้ ให้กับเจ้าหน้าที่ และพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ท่านผู้ชมครับเมื่อเจ็ดวันที่แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ นับเวลาต่อจากนี้ผมจะนำสายตาพี่น้อง เจาะลึกเข้าสู่เนื้อหาสาระของนิยาย ได้ตั้งแต่ณเวลานี้เป็นต้นไปสวัสดีครับผม ว่าจะเริ่มต้นแต่บทเด็ก แล้วที่กระผมจะนำมาแจกตา ว่าจะเริ่มต้นแต่บทเด็กกระผมจะนำมาแจกตา ยกเวียงจากการราชัยโอนี้ระเดยโร อินนูมาตคือนามท้าวเจ้านครพรหมบังอนุจนาถเธอคือสงัดมณี เจ็ดวันแล้วเธอง่ายกอกนอกเวียงวังไม่รอยจังอยู่ตีใด โอกิดแล้วง่ายมองสิ ทรงรับทั้งง่ายคงกมลตีกามาตีนาประปะ บัดนี้ตำนักใน แล้วกราบลงตรงเบื้องอยู่คนบาท พระนางนาฏง่ายออกบัดนี้นอกกรุงใหญ่ เมื่อพระองค์มาประทับบัดนี้กับปรางใจ เมื่อพระองค์มาประทับกับปรางใจพระผู้ว่าในแล้วนำเงตพ้น งอขึ้นมานั่งแล้วทนตนะ พระผู้ว่าในแล้วนำเงตพ้น งอขึ้นมานั่งแล้วทนตนะ ว่าปานชนีเธอเป็นตาย คิดแล้วง่ายเป็นทุกข์ พระนางเอ๋ยคิดแล้วมันจะเป็นทุกข์ โดยกล่าว ด้วยกระหม่อมขอเดชะประกาศยามีผลกล่าว บัดนี้กระหม่อมองคมนตรีเปรมศักดิ์ได้ขึ้นมาเข้าเฝ้าตามที่พระองค์ได้มีพระกระแสรับสั่งแล้วพระเจ้าค่ะ เชิญนั่งตามสบายท่านองคมนตรี ที่เราเรียกท่านขึ้นมาในวันนี้อยากจะบอกท่านว่า บัดนี้เวลาเจ็ดวันมันได้ผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็ว ที่สกาปณีเธอได้หายออกจากห้องบรรทมอย่างไร้ร่องรอย การหายไปของเธอในค่ำของคืนนั้นมันแปลกมากเพราะมันไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายจากคนหรือว่าสัตว์ มันเป็นการยากแก่การพิสูจน์และตรวจสอบว่าเธอนั้นหายไปไหน เจ้าหน้าที่ที่ก็ช่วยค้นหาบัดนี้ก็เงียบหาย ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยแม้แต่น้อย เมื่อเช้านี้เราได้มีรับสั่งให้ท่านโหรประจำสำนักท่านเข้าเฝ้าผู้หวังพึ่งพาทางไสยศาสตร์ ตรวจดูถึงดวงชะตาของสกาปณีว่าป่านนี้ที่จะเป็นยังไงมั่ง แล้วท่านโหรทำนายว่ายังไงพระเจ้าค่ะ ท่านโหรบอกว่า ขณะนี้สกาปณีเธอมีพระชนชีพอยู่ เธอยังไม่ได้รับอันตรายแต่ประการใด แต่บัดนี้เธอได้ไปอยู่ในทางภาคใต้ของนครของเราซะแล้ว ท่านโหรกราบทูลพระองค์เช่นนั้นใช่ ในเมื่อเรารู้ว่าเธอไปอยู่ที่นั่น มันจะเป็นได้เหตุผลประการใดก็ไม่อาจทราบได้ แต่เราไม่สามารถที่จะนิ่งดูได้อีกต่อไปได้แล้วและพระองค์จะทำยังไงพระเจ้าค่ะ เราคิดว่าวันนี้เราจะกองติดตามสกาปณีด้วยตัวของเราเองไงเออฮะ แต่ข้าผมเกรงว่าการเดินทางด้วยพระองค์เองนั้นมันอาจจะไม่มีความปลอดภัยต่อพระองค์นะพระเจ้าค่ะไม่เป็นไรท่านลุกขึ้นเถอะนั่งตามสบาย ท่านอย่าเป็นกังวลในเรื่องนั้นเพราะเราได้เตรียมแผนการไว้เรียบร้อยแล้ว ว่าเราจะเดินทางออกติดตามสง่าปณีในครั้งนี้ ในรูปลักษณะไหนมีความปลอดภัย เราจะเดินทางออกติดตามสง่าปณีเราจะไปในรูปแบบของพ่อค้าของเก่า เราจะไปในรูปแบบของสามัญชนคนธรรมดา เราจะเปลี่ยนชื่อคำเดียวท่านท่านว่านายอิน การเดินทางไปในลักษณะนี้เราเชื่อมั่นว่าคงจะไม่มีใครสามารถจดจำเราได้อย่างแน่นอนเดี๋ยวท่านรอเราสักครู่ก่อนแล้วกัน เออฮะ เออนี่หมายความว่าพระองค์จะเดินทางไปในลักษณะนี้พระเจ้าค่ะใช่ ข้าก็มีความเชื่อมั่น ว่าถ้าหากพระองค์เดินทางไปในลักษณะนี้ไม่มีใครสามารถจดจำพระองค์ได้อย่างแน่นอน ขนาดเกล้ากระหม่อมเห็นพระองค์ครั้งแรกนึกว่าอบตค่ายพระเจ้าค่ะใช่ไหมใช่ นะ เอาเป็นว่า หลังจากนี้ไปเราขอมอบภาระหน้าที่ทั้งหมด ในในการบริหารว่าราชการนั้นมือให้กับท่าน การที่เราจากไปในวันนี้ก็ใช่ว่าจะสบายใจเพราะปัญหามันเกิดขึ้นมาอย่างมากมายในบ้านในเมืองนี้ ปัญหาแรกที่เราอยากจะย้ำอยากจะเตือนว่าเราจะต้องช่วยหาทางกันเร่งแก้ไขโดยด่วน ปัญหาอะไรพระเจ้าค่ะปัญหาโลกร้อน ปัญหาโลกร้อนสิ่งที่ติดตามมาแน่นอนที่สุดคือภัยธรรมชาติอันน่ากลัว ภัยธรรมชาติในสมัยนี้ก็ไม่เหมือนสมัยก่อนเพราะจู่ๆมันเกิดขึ้นมาชนิดไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย เราตั้งตัวกันไม่ทันตั้งตัวกันไม่ติด กรมอุตุไม่สามารถที่จะแจ้งถึงเบาะแส ว่ามันจะเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่ มันเกิดขึ้นมาแต่ละครั้งมันสามารถทำลายสรรพสิ่งในชีวิตของมวลมนุษยชาติได้อย่างมากมายในแต่ละครั้ง นี่ปัญหาเรื่องภัยธรรมชาติ ปัญหาที่น่ากลัวปัญหาหนึ่ง คือปัญหาโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย เพราะท่านจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้มันเกิดโรคใหม่ๆขึ้นมาหลายโรค โรคบางโรคหมอไม่มีปัญญาจะรักษายาก็ไม่มีปัญญาจะรักษา นี่คือปัญหาทั้งภัยธรรมชาติและโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ในขณะนี้ เอาสองปัญหานี้มารวมกันมันยังไม่ได้เท่ากับปัญหาเดียวที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้เออปัญหาอะไรพระเจ้าค่ะ ปัญหาเรื่องชาติบ้านเมืองไง ถามว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นมาจากอะไรก็เกิดขึ้นมาจากผู้นำ ที่ใช้อำนาจจนเกินเลยหน้าที่ ใช้อำนาจในทางที่มันผิดนะจนประชาชนก็สามารถที่จะรู้ว่ารัฐบาลนี้ ทำงานแบบไม่ชอบแต่กลับทำกลับทำในสิ่งที่มันไม่ชอบ รัฐบาลทำลักษณะนี้ประชาชนก็จึงรับไม่ได้เหตุการณ์มันถึงได้เกิดขึ้น เราอยากจะย้ำเตือนท่านเราในฐานะที่เราเป็นผู้นำ อยากจะบอกท่านว่าการพัฒนานั้น การพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวไปสู่ความเจริญนั้นเราจะพัฒนากันแต่วัตถุอย่างเดียวไม่ได้การพัฒนากันเท่าแต่วัตถุผลลัพธ์ที่ออกมาคือหนี้สินของประเทศชาติและประชาชน เพราะฉะนั้นการพัฒนาที่ถูกต้องคือการพัฒนาปัญหารากหญ้า ปัญหารากหญ้าคือสิ่งสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ ตราบใดที่คนรากหญ้าไม่มีความรู้ ตราบใดที่คนรากหญ้าเต็มไปด้วยสื่อลามกมอมเมา ตราบใดที่คนรากหญ้าต้องประสบกับปัญหาเรื่องยาเสพติด นี่คือปัญหาความถ่วงดุล ที่จะทำให้ประเทศนั้นๆจะเดินขึ้นมาไม่ได้การที่จะเป็นผู้นำนั้นเราอยากจะบอกท่านว่าปัญหารากหญ้าคือสิ่งสำคัญสายตาของผู้นำอย่ามองกันตั้งแต่ควายมากนัก ก้มมามองปัญหารากหญ้าบ้างว่าเขาอยู่กินกันยังไง วันนี้เราอยากจะบอกท่านว่าเราจะออกเดินทาง ไปด้วยความเป็นห่วงแต่ขอมอบภาระหน้าที่ทั้งหมดไว้กับท่าน เราจะไปอยู่ที่ไหนเราจะกลับเมื่อไหร่เหตุการณ์ข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราจะส่งสายมาดานให้ท่านทราบอีกทีหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นเกล้ากระหม่อมขอถวายพระพรให้พระองค์นั้นจงติดตามพระแม่เจ้าสงับมณีกลับมาโดยปลอดภัยและขอให้ทั้งสองพระองค์จงทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ โชคดีฉันลาก่อน
เมื่อราชานุ นี้ตันตรงแล้วราชวัต เมื่อราชานุแล้วนี้ตันโจวัต ราชาจัดจากปาราบัดนี้ดังว่ามา องคมนตรีทำหน้าที่ครองวังไพรจะตั้งนิยายองค์ราชา